วิดีโอนี้นะคะเป็นไฮไลท์สำหรับคนที่ขี้เกียจทำกราฟสุดๆเลยค่ะวันนี้สอนวิธีการ Copy Format Graph นะคะ หรือการ Copy รูปแบบกราฟไปยังกราฟอีกอันหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตกแต่งอะไรเลย เอาแบบง่ายที่สุดก่อนนะ อันดับแรกค่ะ สมมุติว่าเราแต่งกราฟอันนี้ไปสวยงามตามท้องเรื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็คลิกที่กราฟที่เราแต่งสวยงามไปแล้วหนึ่งที แล้วก็ที่คีย์บอร์ดของเราอะค่ะ Control C จากนั้นไปคลิกที่กราฟ plain ๆของเราเนี่ยแหละ ที่เราอยากจะใส่รูปแบบให้มัน แล้วก็ที่เมนู Home อะค่ะ ด้านบนลงมาที่ Paste ตรงนี้ แล้วมันจะเห็นคำว่า Paste Special นะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งทีค่ะ เห็นไหม มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ เราเลือกตรงคำว่า Format แล้วกดโอเค อ่า เป็นไง ว้าวเลยไหม <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ข้อจำกัดของวิธีนี้ก็คือ สมมุติ เอ่อ ข้อมูลนี้นะ หวานลอง change chart type นะ เป็นนี่นะคะ เราคลิกขวาที่ชาร์ต แล้วก็มา change chart type สมมุติว่าเราทำเป็นบาร์ของเราไว้แบบนี้ ปึ๊บ ใช่ป่ะ แล้วเรามา copy format ทำเหมือนเดิมนะ คลิกที่กราฟที่เราต้องการ copy นะคะ แล้วก็มาเลือกกราฟนี้ แล้วก็ไปที่ paste paste special format กดโอเค ใช่ป่ะ มันก็จะมาคล้ายๆกับ copy รูปแบบทั้งประเภทของกราฟ สีสันอะไรเงี้ย มันมาหมด แต่วิธีแก้ค่ะ คือพอมัน มัน copy format เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็คลิกขวา change chart type แล้วเราก็กลับไปเป็น bar graph ของเราได้เหมือนเดิม กดโอเคนะคะ แต่ถ้าเราจะเป็น เอ่อ pie chart เนาะ change chart type เป็น pie chart แบบนี้ ข้อเสียคือมันก็จะแบบเป็นสีเดียวกันหมดอะ เออ หรือถ้าเราจะ change chart type เป็น เอ่อ line แบบนี้นะคะ ก็ ก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะต้องปรับนิดหน่อย อันนั้นคือวิธีแรกนะคะ วิธีที่สองคือเราจะเซฟเป็น เทมเพลต เก็บไว้เลย สมมติว่ากราฟนี้เราชอบพอใจแล้ว เจ้านายแฮปปี้ เห็นแล้วร้องว้าว เราอยากจะเซฟเก็บไว้ เราคลิกที่กราฟที่เราแต่งไว้ดิบดีแล้วนะคะ แล้วเราก็คลิกขวา จากนั้นนะคะ ตรงนี้เลย Save as template นะคะ คลิกเข้าไปเลย ปึ๊ด มันก็จะเซฟเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่เป็นอันนี้ค่ะ เห็นไหม เป็น โฟลเดอร์ของ Microsoft Template Chart ตรงนี้ เราก็อาจจะแบบประมาณว่าตั้งชื่อกราฟว่า เอ่อ blue dot blue dot line with black background อ่ะ ชื่อยาวเป็น เป็น <laughs> จะชื่อยาวเป็นไหนนะ อ่ะ โอเค เราก็กด save หลังจากนั้นเราก็ลองเปลี่ยนดูซิ คลิกขวา แล้วก็เลือก change chart type มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ Template เห็นไหม Template อันนี้คือที่หวานลอง test เอาไว้เนาะ อ่า Template แล้วเราก็เลือกตรงนี้ได้เลย แปลว่าอะไร แปลว่าทุกครั้งที่เราเปิดไฟล์ Excel มาค่ะ มันก็จะมี Template พวกนี้แหละที่เราเคยสร้างเนี่ย เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครที่แบบ present ประจำแบบต้องเป็นสีบริษัท เป็นสีแบรนด์นู่นนี่ ก็แนะนำวิธีนี้เลยเนาะ มันไม่ต้องมาแบบ เฮ้ย ฉันสีเขียวเข้มเขียวอ่อน เดี๋ยวผิดโทนสี เดี๋ยว marketing ด่าอีก อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เราก็เซตค่าสีไปเลย แบบนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ถ้าใครไปใช้แล้วมีคนชมว่ากราฟเราสวย อย่าลืมคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และส่งกำลังใจผ่าน Super Thanks ให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ